สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆคนนะคะพ้อกันอีกแล้วค่ะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะ อยู่แปลงผักค่ะทุกคน ตอนนี้เวลา9โมงเช้าแล้วก็อากาศอยู่ที่อุณหภูมิ 18 องศาค่ะ อากาศดีดีค่ะทุกคน ได้ยินเสียงนกบ่ค่ะ จิบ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 อยู่ FC ทุกคนเป็นยังไงคะสบายดีหรือเปล่า อากาศร้อนหรือเปล่าคะอยู่ที่เมืองไทย มาดามบ้านนอกส่งกำลังใจไปให้นะคะ คิดฮอด FC ทุกๆคนค่ะแปลงผักแปลงน้อย <laughs> ปีหน้าจะปลูกสตรอเบอรี่เพิ่มนะคะทุกคนสตรอเบอรี่พันธุ์นี้เปรี้ยวค่ะทุกคน ค่ะมื้อนี้ข่อยสิมาคุย เรื่องหนึ่งให้ทุกคนฟังนะคะ ก็มีFC ท่านหนึ่งนะคะ ที่ เขียนคอมเมนต์มาหาข่อยนะคะว่า ข่อยนะ ทนถึกผิดคนว่าซั่นค่ะทุกคน <laughs> เพิ่นก็สิหมายความว่าข่อยนะ ทนถึกคือควายล่ะค่ะ แต่ว่าเพิ่นแห่งเขียนด้วยคำสุภาพ ใส่แต่คำว่าทนถึกผิดคนซื่อๆ ข่อยเป็นหยังจั่งค่อยทนถึกผิดคน ข่อยก็สิมาอธิบายแล้วก็ชี้แจงให้ FC ฟังนะคะ FC หลายๆท่านก็คงสิได้ติดตามชีวิตของมาดามบ้านนอกมาตั้งแต่เริ่มต้นที่เล่าเรื่องชีวิตก่อนสิมาอยู่ประเทศสวีเดนนะคะทุกคน แต่ FC ท่านนี้น่ะอาจจะบ่ได้ติดตามแต่เริ่มต้นก็เลยยังบ่เข้าใจว่าเป็นหยังมาดามบ้านนอกน่ะจั่งค่อยอยู่บ้านนอกอยู่บ้านป่าแล้วก็มาอยู่ในเมืองนอกแล้วเป็นหยังจั่งค่อยยังอยู่ทุกข์อยู่ยากอิหยังคงจะคิดไปแบบนั้นนะคะ ข่อยก็สิอธิบายแบบนี้นะคะทุกคน มีเหตุผลหลายอย่างนะคะที่เป็นปัจจัยให้ข่อยนะต้องอยู่กับพ่อใหญ่ หนึ่งก็คือพ่อใหญ่น่ะเป็นสามีของข่อย ข่อยน่ะจะต้องมีความรักแล้วก็ความผูกพันกับเลาน่ะเป็นข้อแรกอยู่แล้วนะคะ แล้วข้อสองพ่อใหญ่น่ะเป็นผู้มีบุญคุณกับข่อย ที่มาพ้อข่อยตอนที่ข่อยน่ะอยู่ในช่วงชีวิตที่ตกต่ำนะคะทุกคนที่ตกอับ แล้วข้อสามพ่อใหญ่น่ะเลาก็เอาข่อยน่ะมาอยู่ประเทศสวีเดน หางานให้ข่อยแล้วก็พาข่อยสู้ชีวิตจนข่อยน่ะได้ใช้หนี้ใช้สินปลดหนี้ปลดสินอยู่เมืองไทยนะคะทุกคน แล้วข้อสี่นี่ก็คือว่าในประเทศสวีเดนนี่มันบ่แม่นประเทศบ้านเกิดเมืองนอนของข่อยนะคะ แล้วความรู้ความสามารถของข่อยเกี่ยวกับภาษาก็บ่มีเพราะว่าข่อยน่ะบ่ได้เรียนหนังสือถึงขนาดจะต้องเว้าได้ทุกคำนะคะข่อยก็แค่เว้าคำเบสิกง่ายๆทักทายเป็นจั่งใดมาจั่งใดไปจั่งใดจั่งซั้นซื่อๆนะคะทุกคน นี่ก็คือเป็นปัญหาใหญ่เลยนะคะ แล้วสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ชีวิตของข่อยที่อยู่ในประเทศสวีเดนนี่ มันน่ะบ่ได้เลวร้ายจนที่ข่อยน่ะจะทนบ่ได้นะคะ ถึงพ่อใหญ่น่ะเลาจะเอาเปรียบข่อยเรื่องทรัพย์สินเงินทองก็ช่าง แต่ว่าเลาน่ะก็มีเหตุผลของเลาคือกันนั่นก็คือเลาก็เคยบอกข่อยนะคะว่าตอนที่เลาไปหาข่อยเลาก็กู้หนี้ยืมสินเพื่อที่จะเอาข่อยน่ะมาอยู่ประเทศสวีเดน เพื่อที่สิลงทุนเอาข่อยน่ะมาใช้ชีวิตอยู่กับเลาบ่ว่าสิด้วยเหตุผลที่เลาวางแผนไว้ว่าสิเอาข่อยมาอยู่เป็นคนรับใช้เลาอิหยังก็ช่าง แต่ว่าเลาน่ะก็ยังลงทุนที่จะพาข่อยเข้ามาอยู่ในประเทศสวีเดนน่ะค่ะทุกคน การใช้ชีวิตของข้อยกับพ่อใหญ่ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาด้านเศรษฐกิจในครอบครัว แล้วก็ปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันเนื่องจากเลาน่ะเป็นคนเจ้าชู้ แต่ทุกอย่างน่ะก็ผ่านมาแล้วที่สำคัญเวลามีปัญหาทะเลาะกันเลาก็บ่เคยตบตีข้อยเลาก็บ่เคยลงไม้ลงมือกับข้อยค่ะทุกคน เพราะว่าในอดีตข้อยที่อยู่กับสามีคนไทยน่ะข้อยผ่านสิ่งเลวร้ายมาคักน่ะค่ะ พอข้อยมาอยู่กับเลา ขนาดผิดกันรุนแรงปานใดเลาก็บ่เคยแตะเนื้อต้องตัวข้อยน่ะค่ะทุกคน แล้วก็มีอีกเหตุผลหนึ่งที่เฮ็ดให้ข้อยน่ะย้านแล้วก็กลัวนะคะ ข้อยน่ะมาอยู่ประเทศสวีเดนน่ะข้อยก็ได้ยินเรื่องราวของผู้หญิงไทยหลายๆคนนะคะที่ประสบปัญหา เนื่องจากว่าเขาน่ะบ่มีความอดทน เขาน่ะแต่งงานกับคนสวีเดน แล้วต่อมา ก็มีผู้บ่าวมีคนมามักมายั่วยุมาหว่านเสน่ห์ให้หลงมักนะคะ แล้วก็หนีจากสามีไป แล้วผลสุดท้ายก็ต้องตกอับนะคะทุกคนบ่มีหนทางไป ก็ต้อง หากู้หนี้ยืมสินจากหมู่พอได้สืบมื้อไปนะคะทุกคนอันนี้นะเป็นเรื่องจริงนะคะข้อยนะพ้อมากับโตนะคะ แต่ว่าข้อยนะก็จะ บ่เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะคะทุกคนแค่มาแชร์ให้FC ฟังนะคะว่านี่คือเหตุผลหลักเหตุผลใหญ่มากๆเลยที่ข้อยเป็นหยังจั่งค่อยทนอยู่กับ พ่อใหญ่ ทุกคนคะมื้อนี้เราคุยกันแค่นี้ก่อนนะคะ พ่อใหญ่เลาลงมาเอิ้นข้อยนะคะมื้อนี้ ลูกชายลูกสะใภ้เพิ่นน่ะจะมากินข้าวข้อยสิเฮ็ดอาหารไทยสู่เขากินนะคะมื้อนี้เป็นวันเกิดของพ่อใหญ่ฝรั่งดังโมนะคะทุกคนเลาน่าจะมีอายุครบ71 ปีบริบูรณ์ค่ะ <laughs> เอาไว้คุยกันคลิปต่อไปนะคะ ค่ะก่อนสิจบคลิปมาดามบ้านนอกขออวยพรให้ FC ทุกๆคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย